สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ พี่ตู่ก็มา มาซื้ออาหารไทยจ้ะ เนี่ย เห็นดอกไม้สวยๆ เคยเห็นไหม ตอนนี้มันจะหน้าร้อนแล้ว ดอกไม้สวยๆจ้า โผล่ออกมาจากขี้ดินนี่ เนี่ยอากาศ สีม่วงจ้ะ ตู่ยังไม่มีคลิปทำกับข้าวนะจ๊ะ ตัวจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูจ้ะ ว่าเนเนเธอร์แลนด์นี่เริ่มแล้วจ้ะ อากาศจะสวยงามแล้วเนี่ย ดอกไม้สีม่วงออกแล้ว มีความหมายของเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ถ้าดอกไม้สีม่วงออก แปลว่า อากาศจะดีแล้วก็จะไม่หนาวแล้วจ้ะ ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ทีแรกก็เป็นดอกไม้สีเหลืองเคยถ่ายออกคลิปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ดอกไม้สีม่วงจ้ะ นี่ สวยเนาะ โอ้ย สวยงามจ้ะ อยู่ข้างๆถนนน่ะ ตู่ออกมาซื้ออาหาร กับข้าว เดี๋ยวจะไปทำคลิปจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปทำกับข้าวพี่ตู่นะจ๊ะ ว่า วันนี้พี่ตู่จะทำอาหารอะไรเอ่ย ดูสวยๆงามๆไปก่อนนะจ๊ะ สวยไหม ยังมีอีกเยอะเลย เดี๋ยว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 ถ่ายให้ดูตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะสวย นี่มันเป็นทางข้ามถนนนะจ๊ะ นี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ย เยอะเลยเนี่ย ตรงนี้สวย มันติดกัน นะ อืม อืม ถ้าใครชอบดอกไม้นะจ๊ะ รถมันก็วิ่งเร็วเร็ว ยังมีอีกเห็นไหมนู่นน่ะ นู่นน่ะอยู่ฝั่งนู้น มันเป็นที่จอดรถจ้ะ ไปเดี๋ยวพี่ตู่หันกลับละ วันนี้คนเยอะ วันอาทิตย์ก็คนเยอะ เพราะว่าอากาศมันดีแล้ว คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนจ้า พี่ตู่ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โชเฟอร์รอแล้ว ไม่เห็นดอกไม้สวยๆเลยก็ มาถ่ายให้ดูจ้าบรรยากาศ โอเคจ้า บ๊ายบาย